สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของฝนกันค่ะ ฝนคือสิ่งต้องห้ามสำหรับไม้ด่าง แต่ว่าก็เป็นปุ๋ยอันโอชะของไม้เขียวค่ะ ถ้าใครจำได้นะคะทุกคน เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเราได้ทำคลิปเกี่ยวกับออดิบด่างขาวของเรานะคะ ที่อยู่ดีๆนะคะ ความด่างก็หายไปหมดเลยค่ะ จากตอนแรกเราสงสัยว่าเป็นเพราะว่าความที่เขาลูกดกใช่ไหมนะคะ ความด่างต้นแม่เลยหายไป แต่ว่าก็มีหนึ่งคอมเมนต์นะคะที่ได้คอมเมนต์ไว้ว่าในอาจจะเป็นเพราะน้ำฝน เพราะว่าในน้ำฝนมีไนโตรเจนสูง ทีนี้เราก็เลยแบบว่าเฮ้ยอยากจะหาความจริงขึ้นมานะคะ ก็เลยไปหาข้อมูลว่าในน้ำฝนเนี่ยมีไนโตรเจนจริงหรือเปล่านะคะ ซึ่งจากการที่เราได้ไปหาข้อมูลมานะคะทำให้เราไขข้อสงสัยได้สองข้อด้วยกันค่ะหนึ่งในเรื่องของไม้ด่าง และสองนะคะในเรื่องของการใช้น้ำในการรดต้นไม้ค่ะ เคยสังเกตกันไหมคะ ที่เรารดน้ำต้นไม้กันอยู่ทุกวันเนี่ย ไม่ว่าจะรดจากน้ำประปานะคะ หรือว่าน้ำที่พักไว้แล้วนะคะทำไมการเจริญเติบโตของต้นไม้ที่รดด้วยน้ำประปา ต่อให้ใส่ปุ๋ยเพิ่มเข้าไปด้วยนะคะ ต้นไม้ก็ไม่ค่อยจะเจริญเติบโตเท่าไหร่ อัตราการแตกยอดนะคะ แตกกิ่งใหม่เนี่ยมันก็เป็นไปแบบอย่างช้าๆแต่พอต้นไม้ต้นนั้นนะคะ ได้เจอกับน้ำฝนแค่สัก หนึ่งถึงสอง วันทำไมต้นไม้ต้นนั้นนะคะ ถึงมีการเจริญเติบโตที่รวดเร็วกว่าการที่เราเนี่ยใช้รดน้ำประปาทุกวันนะคะ แค่เจอน้ำฝนไปเนี่ยโอ้โหแตกยอดใหม่นะคะ แตกใบใหม่ได้ดีมากๆเลย ทีนี้นะคะคำตอบอยู่ในคลิปนี้หมดเลยค่ะ แต่ก็ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าคลิปนี้ค่อนข้างจะวิชาการหน่อยนะคะ ทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะตั้งใจอ่านให้ฟังนะคะซึ่งเมื่อย้อนไปนะคะในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า ค่ะ ได้มีนักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกันคนหนึ่งนะคะ ชื่อเบนจามินแฟรงคลินค่ะ เขาได้พิสูจน์นะคะให้ชาวโลกเนี่ยได้รู้กันอย่างแน่ชัดเลยนะคะว่าในก้อนเมฆมีประจุไฟฟ้าค่ะ ซึ่งในขณะที่เมื่อเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะคะ ในก้อนเมฆก้อนหนึ่งเนี่ยก็จะมีประจุไฟฟ้าบวกอีกก้อนหนึ่งก็จะมีประจุไฟฟ้าลบ และเมื่อก้อนเมฆที่มีทั้งบวกและลบมาอยู่ใกล้กันนะคะ ก็จะเกิดการทำให้ไฟฟ้านะคะ ทั้งคู่เนี่ยมีการกระโดดสลับกันไปมาค่ะ ซึ่งการกระโดดข้ามสลับกันแบบนี้นะคะ มันทำให้เกิดประกายไฟค่ะ เรียกว่าฟ้าแลบ ซึ่งในขณะที่เกิดประกายไฟนั้นนะคะ ก็จะมีเสียงด้วย เรียกว่าฟ้าร้องค่ะ และทีนี้นะคะ สมมุติว่าก้อนเมฆก้อนนั้นเนี่ยที่มีประจุไฟฟ้านะคะ อยู่ใกล้กับพื้นดินมากๆ อย่างที่บอกใช่ไหมคะว่าเมื่อขั้วบวกกับขั้วลบอยู่ใกล้กันมันจะกระโดดหากันนะคะ เมื่อก้อนเมฆก้อนนั้นนะคะ สมมุติว่าอยู่ใกล้พื้นดิน แล้วประจุไฟฟ้ามีการกระโดดลงมายังพื้นดินนะคะ โดยผ่านมายังต้นไม้หรือว่าตึกสูงๆ ก็จะเกิดอันตรายมากๆเลยล่ะค่ะ แต่ว่าในความอันตรายนั้นมันมีผลพลอยได้ค่ะซึ่งในผลพลอยได้ของการเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะคะ ก็คือการเพิ่มพูนปริมาณของสารประกอบไนโตรเจนให้แก่ดินนั่นเองค่ะ โดยมีการคาดการณ์ไว้ว่าฟ้าแลบครั้งหนึ่งนะคะ จะทำให้ธาตุไนโตรเจนเนี่ยตกลงมายังพื้นดิน สอง กิโลกรัมค่ะ ต่อพื้นที่จำนวน หนึ่ง ไร่ โดยในระยะเวลา หนึ่ง ปีนะคะ เมื่อคิดคำนวณทั้งโลกเนี่ยพบว่าจะมีธาตุไนโตรเจนตกลงมายังพื้นโลกทั้งสิ้น เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านตันค่ะ ซึ่งในขณะที่เกิดฟ้าแลบนะคะ พลังงานบางส่วนที่เกิดจากฟ้าแลบเนี่ยก็จะทำให้ไนโตรเจนไปทำปฏิกิริยากับออกซิเจนค่ะ เกิดเป็นสารประกอบไนตริกออกไซด์ สารประกอบไนตริกออกไซด์นะคะ ก็จะเกิดปฏิกิริยาเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ ไปเป็นไนโตรออกไซด์ ซึ่งจัดว่าเป็นสารที่มีการละลายได้ดีในน้ำฝนนั่นเอง และก็จะเปลี่ยนเป็นกรดดินประสิวนะคะ ตกลงมายังพื้นโลก เมื่อตกลงมาแล้วนะคะ ก็จะไปรวมกับสารเคมีอื่นๆบนพื้นโลกค่ะ กลับกลายเป็นแคลเซียมไนเตรตในที่สุดนั่นเอง ซึ่งเจ้าแคลเซียมไนเตรตเนี่ยนะคะ จัดเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะคะสำหรับพืชค่ะ ดังนั้นการเกิดฟ้าแลบฟ้าคะนองนะคะ นอกจากจะช่วยให้พื้นดินชุ่มฉ่ำแล้วนะคะ ยังช่วยเพิ่มปุ๋ยให้กับต้นไม้ด้วยค่ะซึ่งสาเหตุเหล่านี้นี่เลยค่ะทำให้เวลาฝนตกลงมานะคะ พืชของเราเนี่ยจะเจริญเติบโตดีเป็นพิเศษค่ะ ซึ่งต้นไม้นะคะที่เราปลูกไว้เนี่ยก็ที่สังเกตเห็นชัดๆ ก็มีให้เห็นเช่นเดียวกันค่ะ ต้นแรกก็คือออดิบด่างขาวของเราที่ได้ทำคลิปไปนะคะ ไขข้อสงสัยเลยค่ะว่าทำไมความด่างมันถึงหายไป นั่นก็เป็นเพราะว่าในช่วงที่มีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะคะ ปริมาณไนโตรเจนนะคะที่ฝนชะล้างลงมาจากอากาศเนี่ยนะคะ ตกลงมาสู่กระถางต้นไม้ของเราทำให้ไนโตรเจนเนี่ยสูงขึ้น ไนโตรเจนนะคะมีส่วนที่ทำให้อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้นไม้เนี่ยเจริญเติบโตได้ดี และก็มีสีเขียวสดใสงดงามนั่นเองค่ะทุกคนก็เลยทำให้ไม้ด่างเนี่ยอพอได้ไนโตรเจนจากน้ำฝนเยอะๆนะคะ ก็เลยทำให้จากความด่างที่มีอยู่เนี่ยเลือนหายไปค่ะ กลายเป็นใบที่มีพื้นสีเขียวชอุ่ม พุ่มไสวนั่นเองค่ะ จึงบอกไงคะว่า น้ำฝนเนี่ยเป็นสิ่งต้องห้ามสำหรับไม้ด่างเลยค่ะ ใครที่ไม่อยากให้ไม้ด่างของตัวเองนะคะต้องกลายเขียวหรือว่ามีพื้นที่สีเขียวเยอะนะคะ ถ้าเป็นในช่วงหน้าฝนก็ถ้าพาหลีกเลี่ยงฝนได้ก็จะเป็นเรื่องดีค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวอย่างนะคะว่าฝนเนี่ยทำให้ไม้ด่างของเราเนี่ยกลับเขียวได้จริงหรือเปล่านี่เลยค่ะ ตัวอย่างชัดๆอีกหนึ่งต้นนะคะ นั่นก็คือบอนกระดาษด่างขาวของเราต้นนี้ค่ะทุกคน จากที่ก่อนหน้านั้นนะคะ เขาจะมีความด่างขาวทุกใบเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะด่างมากด่างน้อยแต่ยังไงก็ด่างนะ แต่ว่าหลังจากที่ฝนตกกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ใบล่าสุดที่ออกมาค่ะทุกคนเห็นไหม เขียวเลยจ้า เขียวชอุ่มเลยนะคะ ทุกคนนี่เลย นี่แหละค่ะ ก็เป็นสาเหตุนะคะ เพราะว่าเขาเจอน้ำฝนไปนั่นเองค่ะทุกคน นี่แล้วก็มีในส่วนของหูช้างด่างเหลืองค่ะทุกคน ช่วงนี้นะคะ ด่างเหลืองของเราอาจจะไม่ค่อยเหลืองนะคะ อาจจะมีในพื้นที่ของความเขียวเยอะนะคะ เพราะว่าฝนตกค่อนข้างบ่อยค่ะ ก็เลยทำให้ความลายด่างสีเหลืองเนี่ยค่อนข้างมีน้อยนะคะ ทุกคนแต่อันนี้ก็เรียกว่าเออ ก็มีลายด่างเยอะอยู่เหมือนกันนะนี่ค่ะต้นนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่าโอ้ยเขียวแข็งแรงเลยนะคะ นี่ ต้นแม่ก็เช่นเดียวกันนะคะ ความเขียวจะดูแบบว่าโดดเด่นมากเลยในช่วงนี้นะคะ หลังจากได้น้ำฝนกันอย่างต่อเนื่องไปเนาะ แต่ในทางตรงกันข้ามค่ะ ฝนก็มีประโยชน์กับไม้เขียวค่ะทุกคนนี่เลยดูสินะคะทำให้ฟาโรห์ของเรากลับมามีชีวิตชีวาเพิ่มมากขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นฟาโรห์แบบทรงตะมุตะมินะคะ ทุกคนแต่ว่าก็น่ารักดีนะเนี่ย งุ้มๆเล็กๆแบบนี้นะคะโอ้โหอันนี้หนอนบุกนะคะ นี่แต่ก็ถือได้ว่า ไม้เขียวเจริญเติบโตขึ้นนะคะ ดูแข็งแรงขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะว่านอกจากจะมีไนโตรเจนแล้วนะคะ ยังมีโอ้โหสารอื่นๆเลยจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะคะ ที่เป็นปุ๋ยชั้นดีให้กับต้นไม้เลยค่ะ ทุกคนทำให้ต้นไม้ในฤดูฝนนะคะ เจริญเติบโตได้อย่างดีเลยค่ะ และที่เห็นได้ชัดอีกหนึ่งต้นนะคะ ก็คือเจ้ามะม่วงไข่พระอาทิตย์ของเราต้นนี้นี่แหละค่ะนี่เลย ถ้าใครได้ดูคลิปเก่าๆคลิปแรกๆเลยนะคะ เราจะมีการทำคลิปปลูกเจ้าต้นมะม่วงไข่พระอาทิตย์ต้นนี้ด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็สูงได้เมตรกว่าๆแล้วนะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นนะทุกคนเรารดน้ำใส่ปุ๋ยนะคะเขาก็ไม่ค่อยจะแตกยอดใหม่แบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือแตกยอดใหม่นะคะ ทุกคนเห็นไหมเนี่ย นั่นแหละตอนที่เราใช้น้ำประปารดนะทุกคนใส่ปุ๋ยก็แล้วรดน้ำก็แล้วนะคะเขาก็ไม่มีทีท่าว่าจะแตกยอดใหม่ แต่เราสังเกตว่าเขาจะออกยอดใหม่แบบนี้นะคะ ทุกครั้งที่เจอน้ำฝนนั่นเองค่ะทุกคนนี่เลย อันนี้ฝนเมื่อประมาณ สามสี่ วันที่แล้วนะคะเขาก็โอ้โหแตกยอดใหม่ขึ้นมาได้ยาวประมาณหนึ่งฟุตเลยนะคะ นี่คือดีมากๆอ่ะเนี่ยแหละค่ะที่บอกว่าฝนนะคะ มีประโยชน์กับไม้เขียว ไม่ใช่เฉพาะไม้ประดับนะคะ พืชผลทางการเกษตรนะคะ ไม้ยืนต้นก็จะได้อานิสงส์จากน้ำฝนไปด้วยค่ะ นี่ กล้วยดงกล้วยด่างกล้วยแดงอินโดนะคะ ตานีดงตานีด่างของเราก็ได้อานิสงส์นะคะ จากน้ำฝนทำให้เจริญเติบโตได้ดีเช่นเดียวกันค่ะ นี่เลยนะคะ หน้าฝนก็ต้นไม้ก็จะเขียวชอุ่มพุ่มสวัยแบบนี้เลยนะคะ ต้นกงต้นกล้วยนะคะ ก็ถือได้ว่าฝนเนี่ยช่วยทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ดีจริงๆเลยค่ะ เป็นยังไงล่ะคะ ไขข้อสงสัยไปได้เลยใช่ไหมคะว่าทำไมเอ๊ะต้นไม้ด่างของเราอยู่ดีๆพอเข้าหน้าฝนนะคะทำไมความด่างจึงหายไปเป็นเพราะสาเหตุนี้นี่แหละค่ะแต่ถ้าใครนะคะกลัวว่าไม้ด่างนะคะจะมีความเขียวเพิ่มมากขึ้นก็พาหลบน้ำฝนซะนะคะในช่วงหน้าฝนค่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะหรือว่าใครนะคะที่มีข้อสงสัยมีคำถามเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้วิธีการดูแลต้นไม้นะคะก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้นะคะข้อไหนที่เราทราบข้อไหนที่เรามีประสบการณ์เราก็จะมาหาคำตอบมาให้ทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ